ท้ายครัวเนาะหาผู้หญิงนะก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโก้ไลท์ค่ะทุกคน
วันนี้ก็มา
เราตื่นมาในเช้าวันใหม่ที่บ้านของพี่กัปตันน้องไอซ์นะคะทุกคนนะ
ส่วนส่วนแม่แม่ก็ใส่ผ้าถุงอยู่เนาะใส่สิ้นมัดอกอยู่ เดี๋ยวแม่เด็ดให้
สว่างมาก
กล้องค่อยอยู่
เรามา เราก็ทีมแม่ครัวนะคะเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันแต่วันนี้แม่จะไม่โชว์ฝีมือนะคะเพราะว่า ฝีมือน้องไอซ์เนี่ยแบบว่าอร่อยมากนะคะ
พี่ออสพี่ออส
ให้ได้จะกึมเหรอ โอเค
เป็นฝีมือพี่ออสนั่นแหละ
แม่ก็จะเป็นลูกมือนะคะสำหรับวันนี้ เราตั้งกล้อง เอาน้องปอน ปลาท่องโกกินเยอะๆเนี่ยพวกเราจะได้อันตัวติดกันแบบนี้ เอา
ตัวติดกันเลยนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ Channel
อืมกินส้มตำเนาะ
หนูจะกินชะอมไข่
อืม
ซื้อข้าวเหนียว ซื้อหมูปิ้งให้นาย กิน
ไม่ต้องยื่นมาอันนี้แม่กินไม่เป็น
ก๋วยจั๊บเหรอ
มันในเมียงโพด
ลืมเอา
เด็ดสั้นๆบ่ เด็ดสั้นๆลดเนาะ
นะ แม่อย่าอย่าสั้นเกินเพราะว่า เพราะว่าเราทำชะอม
แล้วค่อยเอามีดปาดเอา
อืมเดี๋ยวก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเลย
โอเค
หนูจะล้างนี้ก่อนเนาะเราจะต้มใส่นี่ก่อน
น้องไอ้น้องไอ้ครัวบ้านแม่นะกำลังจะหัก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใช้ซิงค์ล้างแบบนี้
มีด
ไม้เหรอ
เออมันไม้ไง
ไอ้มีดเล็กอยู่ไหน
เมื่อวานแม่ว่าจะขึ้นไปล้างถ้วยออสบอกหยุดเลยน้ำหนักเยอะนะ
หนูนี่แหละขึ้นไปล้างเอง
<laughs> เจ้าออสเป็นคนล้าง ยายยายมาต่อยบอกห้ามขึ้นมาเด็ดขาดถ้าน้ำหนักเยอะ เมื่อคืนหลับสบายเหมือนหลับที่บ้านตัวเองเลยว่ะ
นอนแล้วก็สะดุ้งตื่น
ระแวง
ไม่รู้
คิดฮอดอ้าย
เออว่าแล้วก็
เดี๋ยวก็ได้ไปเจอกัน
ไม่ดูโทรศัพท์เลย ฮะ
เดี๋ยวก็ได้ไปเจอกันแล้ว
เดี๋ยว เราไปทำคอนเทนต์วิ่งเล่นกันเนาะ
ไม่เจอตอนนี้มันอยู่โรงพยาบาลมันไม่ทำใครผู้ใหญ่บ้านบอกนะผู้ใหญ่เขาถามหมดแล้ว ไม่ทำใครหรอกมันทำแต่พูดใส่พวกนั้น
เขาคงจะคิดเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างเนาะ
อืมเราไม่รู้ เราก็มโนไปเอง ผู้ใหญ่บ้านบอก พูดรู้เรื่องทุกอย่าง ไม่มีแล้ว
หลังจากกลับมาจาก จำปาดงไปเอาของ แม่ก็จะไปแวะซื้อ แวะซื้อ แวะซื้อเสื้อผ้าเด็ก
ไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนดีน้องปอน
ตลาดนัดเลย โอ้ยทางผ่านกับบ้านเพิ่นกับจอดบ้านเพิ่น
เนาะ มีใช่ไหม
มี
ที่นอนเด็กมุ้งคอกพวกนี้นะเสื้อผ้าเด็ก
มี
อืมของเด็กเด็กแรกเกิด
ไม่ได้ ไม่ได้ เด็กแรกเกิดนะน้องไอ อ่าแต้วแต้วมาแล้ว
แล้ว
ตลาดอยู่ไกลไหมนี่
ไกลอยู่นะกี่โลนะไอ้
ประมาณเก้ากิโล
โอ้โห
กล้องเจ้าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเวไปปุ๊บ
มันจะดูแต่น้องปอนนะ
พี่แด มันน่าจะเลยไปนู่นนะ
ทำทำไมไม่ดูมือตัวเอง
อืม
ไม่เป็นไร
หืม
ถ้าเป็นพรุ่งนี้อะมันจะตลาดใหญ่เป็นตลาดนัดใช่
บอก
ตลาดเช้า เขาเรียกอะไรตลาดนัดไทยลาวอ่ะ
อืม
อืมน่าไปนะน่าไปถ่ายคลิป
อืมพรุ่งนี้อยู่
ดูดูดูพ่อเขาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
ใช่
โอ้พ่อใหญ่อันนี้นะคุยสนุกเนาะ
ไปบอกเพื่อนนะกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวเพื่อนจะพาเราไปถ่ายอะไรนะ
ไปขุดมันแก้ว
ไปขุดมันบอกแก
ฮะ
บอกแม่แม่จะพาไป
แม่ว่าพาไป
ใช่
พ่อแกไป
ไม่รู้จะพาไปเปล่า
อืม
ไม่รู้แกจะไปด้วยเปล่า
ภารกิจกรีดยางล้มเหลวค่ะทุกคนเราจะมาดูภารกิจต่อไป
เอฟ ซี เม้นถามอยู่นะว่ามันแก้วมันน้องไอซ์จะขายโลเท่าไหร่
อ๋อ
น้องไอซ์ไปคิดว่าขายโลเท่าไหร่แล้วก็รวมส่งเท่าไหร่
โลละสิบสองขีด
มี <laughs> โลละสิบขีด
สามสิบขีด
ถ้าสิบสองขีด
ที่เหลือที่เกินก็แถม
ถ้าสิบสองขีดมันก็คือโลสองขีด
จะต้มหมดไหมไอ้
ไม่รู้เนี่ยล้างไว้ก่อนเนี่ยขูดเกล็ดเพราะเขาไม่ค่อยเอิ้นเท่าไหร่
เยอะอยู่นะ
เขาขูดเกล็ดให้เราไม่ร่อนนะ
ใช่ เดี๋ยวล้างล้างไว้แล้วค่อยแบ่งเอา
ขายทุกอย่างที่เป็นเงิน
ล้างเดี๋ยวพี่ก็มาแบ่งเอา
ปลานิลเขาตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ของเฮาแถวนั้นค่ะมีแต่ตัวน้อยๆ
โอ้ยนี่ตัวเบ๊กเลยโลละแปดสิบห้า
โอ้
สองตัวนะสองร้อย ตัวละร้อยเนาะไอ้เนาะสองตัวเนาะที่เขาสับให้เรา
ใช่ วันวันที่หนูก่อนจะไปจำปาดงไปซื้อไว้มาใส่ตู้เย็นให้ลูกอ่ะโลละเจ็ดสิบเอง
อืม
เนาะนี่แปดสิบห้า
ขึ้นมันจะขึ้นขึ้นลงลง
มันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ใช่
คือว่าโซนข้างนอกถูกกว่า
ใช่ไหม
หนูเห็นไหมที่เราเดินผ่านอ่ะ
ข้างนอกใช่ไหมอืม
อืม
ว่าจะซื้อหมูกระทะมากินเอ้าเมื่อวานเรากินแล้วนี่หว่านะ
อืม กินที่ไหน
กินที่บ้านแม่ไง
โอ้ได้การบัดนี้หันหน้าก็เจ้าของคักแน่เลยวันนี้
ไม่เป็นไร
เป็นหน้าสวย
น้ำยำน้ำยังไม่อาบเลยไม่สวยได้หน้าสด
โอ้กล้องอย่างเนียน
ยังไม่อาบน้ำนะคะ
ๆกล้องสวยรุ่นนี้
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยทำเสร็จค่อยอาบ
ทำเสร็จก่อน
เด็กๆเดี๋ยวไปส่งเอาก็ได้เด็ก
มันมีรถมารับเหรอ
ใช่คงไม่ทันหรอกวันเนี้ย เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
อะไรเงี้ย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 นี่
อ๋อมันก็อยากจะพูดกับออส
พ่อ กินข้าวน้ำเดียวเด้อ
พ่อเนาะกินข้าวกันเด้อ อ่าน้องไอก็
ต้มปลา
ขุด
ค่ะ
ขอบเก็บปลานะคะ อยู่ทางด้านโน้นเนาะ
อ้าวหนูไอแล้วขาตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ไหนใครจะไปขุด
นี่ไง
ขุดทำไมล่ะเขาเอาหามาตั้งไว้อยู่เลยนะ
พอป่ะล่ะ ถ้าไม่พอจะไปหา
ใส่เป็นโลมันบอก
เออใส่ให้มันหอม
เด็กพวกนี้มันพูดยากเลย ให้เอาไอ้ ว่านให้กับตันกินมันก็ไม่เอาให้กิน
ๆกับตันไม่กินกับตันกลืน
ให้แล้วไม่กิน
ยัดเข้าปากมันเลย
เดี๋ยวหนูจะกินเองอยู่เดี๋ยวไอเดี๋ยวเอาไว้ปลูกเด้อ
แต่มีเอฟซี ท่านหนึ่ง ส่งมาให้ว่าเป็นยาจีน ถ่ายเลือดถ่ายออกเลือด มันหมายถึงกับลำไส้เขาส่งมาให้อยู่ว่าไปหาซื้อยาตัวนี้นะ
อืม
อืมได้ไหม
อืมเดี๋ยวแม่ส่งเข้าไปในไอ้นั่นให้
หนูไปเอาน้ำใส่เปิดแก๊สให้พี่ปะ
ตั้งตั้ง
เอาเปิดว่าเป็นติ๊ก
ว่าเป็นได้
แมวหน้าขาวเมีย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 ว
แก๊สเขาแบบรุ่นใด
ขาวแต่หน้า
รุ่นแบบ อะไรนะ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ไฮโซเกิน
ไฮโซเกินน้องไอเอ้ย
อื ม เหมือนกัน
ไม่มีบ้านพี่ออสน่ะไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเคาน์เตอร์แบบนี้เราก็ทำเองได้นี่หว่าใช่ไหม
ใช่
มันแค่ก่ออิฐขึ้นมาใช่ไหมน้องไอ
ใช่
แม่จะเข้าไปดูใน YouTube เพราะว่าอิฐแม่น่ะเหลือเยอะมาก
ไป
น่าจะสองร้อยก้อนนั่นแหละที่กองไว้อยู่ข้างหลังบ้านนะ
อืม
บ้านพี่ไม่มีไฟฟ้าเลยถ้าหนูไปหนูจะตกใจบ้านพี่ออสไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย
แสดงว่าเราจะถ่ายแบบไว้แล้วเราก็ไปทำ
อ่ะนะคะเดี๋ยวเรารอชมต่อไปนะว่าฝีมือน้อง
ยัง
โอเคทุกคนสำหรับ
ไอซ์
ฝีมือพี่ออส
คลิปนี้ขอจบแค่เท่านี้ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วน้องไอซ์มันปฏิเสธนะพี่น้องนะ
ฝีมือพี่ออสสิ
ฝีมือพี่ออสน้องไอซ์บอก เราก็รอชิมนะคะ